ค่าหัวผมเนี่ยใครเล่นผมได้ใน5,000สมัยก่อนนะ
5,000
5,000 บาท
เขาก็ใส่ช็อปเข้าไปกวนส้นตีนเราเนี่ยแหละ
เหรอ
เออเอาเปล่าเอาเปล่าหลวงพี่เอาเปล่า
ท้าต่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แปงโอ้โห
สวัสดีครับ
เจอตัวเป็นๆลูแปงอิน
ครับ
อินเว้ย ไอ้เฮียมีอินเนี่ยก็ต้องมีรู แปงรูแปง
วันนี้ช่องทีของเสือ
ครับ
เป็นเกียรติพี่แปงพามาเจอลูแปงอิน
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเรื่องราวพี่แปง อาจช่องโอ้ออกหลายช่องแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้มาช่องผมเนี่ยผมอาจจะมีคำถามแตกต่างไปบ้างนิดนึงซ้ำบ้างนิดนึงพี่แปง
ครับ ไม่เป็นไร
อันดับแรกเลย ผมถามว่าเด็กผมขอเป็นตัวแทนของคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องราวของเรานะ
อ่า ครับ
ทำไมเด็กช่างมันถึงรักช็อปจังวะพี่
ก็คือจริงๆอ่ะช็อปเนี่ยมันก็เหมือนศักดิ์ศรี
เออ ครับ
ฮะมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเราเนี่ยแหละที่เรา มีตัวเดียวเราก็ต้องรักษา
เออพี่ปังมีกี่ตัวตอนเรียน
มีตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
ยาว3 ปี
ก็จริงๆอ่ะผมมีตัวเดียวแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ตัวนี้เป็นของเพื่อนผมเพื่อนผมที่ตาย
ครับที่เคยเล่าไปพี่จุ๋ม
จุ๋มที่ตายไปจุ๋มบูเนี่ยที่ออกมาเนี่ยออกจากบูมาเนี่ยแล้วก็มาเรียนอิน
ครับ
ก็ผมก็ยังไม่ได้ให้เขาใส่หรอก
ครับ
ก็แล้วก็เลยก็บอกเฮ้ยมึงอย่ามึงใส่แล้วกันเดี๋ยวกูใส่เก็บไว้ก่อน
อือฮึ
ก็ประมาณสัก
อ๋อ
เดือนสองเดือน2 เดือนมึงค่อยเอาไว้แล้วกัน
คือระบบสมัยก่อนทำความเข้าใจก่อนว่า คนใหม่เข้าไปแต่ยังไม่ได้สอบ
ไม่ใช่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 
หรือไง
ไม่ใช่คนใหม่เข้ามาเนี่ยคุณจ่ายตังค์คุณได้ช็อปเลย
ใช่ไงได้จากโรงเรียนเลย
อ่ะแต่คุณมาจากไหน คุณ
อ่ะสมมติผมมาจากชื่นไอ้ผมมาจากบูอ่ะ
อ่ะ คุณมาจากบูเนี่ยคุณเข้ามาอินเนี่ยบางคนเนี่ยเอาพูดตรงนะบางคนเข้ามาปุ๊บ
เพื่อมาเอาช็อปอ่ะ
มาเอาช็อปแล้วก็ออกเลย
กลับไปอยู่โรงเรียนเดิม
ถูกต้อง
กูได้ช็อปแล้วเว้ย
ถูกต้อง
มาโชว์แล้วนั่นคือระบบนั้น
ถูกต้อง ใช่แต่นี่เราต้องการตัดปัญหาเฮ้ยไม่ได้
เพราะนั้น อ่า
มึงมาจากไหนมาจากบูใช่ไหมงั้นมึงอย่าเพิ่งใส่นะช็อปยังไม่ให้ใส่
อ่า
เก็บก่อน
คือสามารถห้ามกันได้เลย
ก็จริงๆมันอยู่ที่แก๊งด้วย
อ่ะของพี่แปง39
ถูกต้องครับ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้ก็คือ
ถ้าผมแบบเฮ้ยเฮียผมจะใส่อ่ะ
พูดง่ายๆสมมติ ผมอยู่39ใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะ
คุณ มาจากบู
ผมเสือผมมาจากบูพี่แปง
อ่า เสือแก๊งไหนแก๊ง39 ใช่ไหม
ผมได้ช็อปมาแล้วพี่ ผม 39พี่กลับบ้านอยู่ดอนเมือง
39 ยังไม่ได้ คุณไม่สามารถใส่ช็อปได้นะผมขอเก็บช็อปไว้ก่อนเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่มาแล้วก็มาได้ช็อปปุ๊บแล้วก็ออกไป
อ่า อ่า
มาแล้วก็ไปเลยมาแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่เพื่อมาเอาช็อป
ถ้าคุณอยากจะเรียน2 เดือนคุณค่อยเอาช็อปไป
อืมแล้วช็อปตัวนั้น
อยู่ที่ผม
เก็บไว้ก่อน
ผมใส่ให้เลยทุกวัน
ใส่ให้เลย
ใส่ให้ทุกวัน
อ๋อ
ก็คือผมใส่ให้ทุกวันไงคือคุณใส่เสื้อขาวใส่เสื้อผมมา
อือฮึ
เสื้อผมก็จะ
มีเขียนมีสกรีนมีอะไรกันอยู่แล้ว
มีเขียนใช่ถูกต้องคุณก็ใส่เสื้อขาวเรียนแต่
อืม
ช็อปคุณอะผมใส่
จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ระบบอินจะเป็นอย่างนี้
มัน
แทบทุกโรงเรียนดีกว่าเอาง่ายๆแทบทุกโรงเรียนจะเป็นอย่างนั้น
มัน ใช่ใช่ใช่ แล้วแต่บางโรงเรียน
แล้วถ้าคนดื้ออ่ะพี่แบงค์ผมบอกไอ้เหี้ยกูจะใส่อ่ะกูอยากใส่อ่ะ
ไม่ได้ผม
ไม่ยอม
คือ
มึงก็ไม่ต้องกลับ39
มันอยู่ที่หัวเรือดีกว่า
อืมโอเคเข้าใจแล้ว
หัวเรือบอกเอ้ยไม่ได้ถือไม่ได้แค่นั้นคุณจะมา
จริง
อันนั้นมันไม่ได้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้หลายหลายหลายครั้งแล้วว่า
คือยึกยักไม่ได้ บ่อยบ่อย
คือบางทีอะ
แฝง
แฝงเข้ามาปุ๊บแฝงเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอ้ยมาเอ้ยกูมาเรียนโรงเรียนนี้ปุ๊บพอได้ช็อปปุ๊บออกเลย
อืม อ่า ใช่
ยอมเสียตังค์อะเอา
คือ ยอมเสียตังค์ไม่กี่พันเพื่อจะเอาช็อป
ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
มันมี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 
มี คือจริงๆมีจริงๆผมอยาก
ครับ
ให้ทุนที่ฟังอยู่อ่ะเหตุทำไมมันถึงรักช็อปทำไมมันถึงนี้คำถามมากมายของคนทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นช็อปมันเหมือนถ้าเอาช็อป เอาชีวิตกูไปด้วย อันนี้เรื่องจริงป่ะพี่
ก็ ก็คือจริงๆอันเนี้ย สำหรับผมนะ สำหรับผมเนี่ยคือจริงๆสมัย
สมัยก่อนนะย้อนไปก่อนนะเมื่อเราวัยรุ่นนะ
ย้อนไปเมื่อ 30 ปีเลย
อ่า
คือถ้ามึงจะเอาช็อปกูนะมึงต้องเอาชีวิตกูไป
อ่า เอาไปด้วยนี่คือคำนี้จริง
ใช่ เพราะว่าจริงๆบอกให้เลยว่า เรารักช็อปยิ่งชีวิตเนี่ย
ๆจริง
เพราะว่ามันศักดิ์ศรีเรานะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยตบมาจากไหนไอ้เหี้ยตบจากลูแปงเว้ยเข้าใจว่ามันคือมันไม่ได้อ่ะ
โอ้ โอ้โหแม่ง สอบหลุดนี่อื้อหือ ไอ้เหี้ยเอ
ไปเจ็ดสีคอนเสิร์ต
้ยโดน
ไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะบอกให้เลยนะแม่ง
ประนามหยามชิบหายอะไรอ่ะ
ไอ้แปงเนี่ยช็อปมึงเนี่ยสัตว์เป็นไงวันนั้นช็อปมึงหลุดเว้ยงุ้นนี้
เออ นี่เว้ยอยู่ที่กู
มันไม่เอามาโชว์ไง
อ๋อ
คือมันจะมีแผล
ไอ้เหี้ยเราแม่งไม่ได้เลย
มันจะมีแผลพอไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยปุ๊บ มันจะมีแผลเลยเป็นไงมึงวันนั้นมึงโดนกูเล่นช็อปไปไอ้เป็นไงวันนั้นมึงโดนกูเล่นไปไอ้งุ้นนี้คือมันจะแบบมันในเจ็ดสีคอนเสิร์ตมันจะเขาเรียกปักมัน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 
เออ เออเออ อ่า ถากถางกัน ใช่ปากมันกันชิบหายเลยเออ คือถ้าเป็นยุคเนี้ยมันก็จะมาโพสเฟซบุ๊กนะ
ถูกต้อง
นึกภาพง่ายๆมาโพสเฟซบุ๊กเฮ้ยเนี่ยช็อปมึง
ถ้าคุณแพ้มาคุณพลาดมาคุณอะไรมาเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งโห คีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ดแม่งตึ๊ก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 
เหี้ยเอ้ยสัตว์ จริง
บางใส่เละ
เละนี่คือเหตุผลที่แบบได้ทำไมคำถามจากคนหลายๆคนที่คิด
อืม
คืออาจจะไม่ได้เรียนกับพวกเราคิดว่าเฮ้ยทำไมมันรักนี่คือเหตุผล
ใช่ครับ
สมัยนู้นนะครับเราพวกเราวัยรุ่นเราก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้หรอกเราก็คิดอยู่แค่นี้แหละอยู่กรอบแค่นี้แหละว่าไอ้ช็อปกูไอ้สัตว์ไม่ได้
ใช่ ใช่ ก็คือจริงๆอ่ะมันเขาเรียกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีมากกว่าศักดิ์ศรีของเขาเรียกของสถาบันแต่ละสถาบัน
ศักดิ์ศรีใช่ ใช่แต่ละสถาบัน
จะแต่พอคนไอ้คนนี้มันโดนปุ๊บ อ่ะพูดตรงนะพอโดนเอ้ยมึงเคยโดนกูเล่นมาปุ๊บพอไปเจอในงานเจ็ดสี
โอ้โห
ไอ้มึง
เหี้ย
เอางี้งี้
ใช่
วันนั้นเป็นไง
เป็นไงมึงเออ
มันเป็นไงบ้างอ่ะงี้งี้มาเฮ้ยเฮ้ย
มึงเออ ปากมันกันที่หมาย
มาเงียบไงก็พูดไม่ออกเพราะว่าคือจริงๆอ่ะ
ใช่
คือตอนนั้นมันกลายว่าในเรื่องของสถาบันสมัยก่อน
ใช่ สังคมเราด้วยสังคมที่อยู่ในวงเราเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในสังคม
ใช่ มันกลายเป็นว่าผมพูดตรงเลยว่า มันกลายว่า เหมือนหยามกันอะ
เหมือนหยามกันอะ
เหมือนหยามกันแต่ว่า
หยามกันชิบหายเลยอะ
ณวันนี้ผมบอกให้เลยนะไอ้เหี้ยแม่งผมย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วนะ
อ่า
ผมก็ถือว่าไอ้เหี้ยแม่งสมัยก่อนเนี่ย ค่าหัวนี่5,000เนี่ยแม่ง
โห เฮีย แม่งมีค่าหัว
อ้าวผมไม่ค่าหัวผมเนี่ยใครเล่นผมได้ใน5,000สมัยก่อนนะ
5,000
5,000 บาท
จะแค่มีค่าหัวอ่ะ
5,000 บาท
สุดตีนอ่ะเออ
5,000 บาทนี่แม่ง
เยอะมากไอ้เหี้ยรวยเลยเราแม่งแบบ
ไม่ ผมบอกให้เลยแม่งโคตรกระจอกเลยเหี้ยค่าหัวผมแค่5,000
ไอ้เหี้ย ไม่คือ
บาทเองวะ
ไม่ย้อนไปสมัยก่อนเงิน1,000นะพี่แปง
นี่
ถือว่าเยอะนะ
คือจะบอกให้ฟังว่า ผมมองตัวเองไงสมัยก่อนอุ้ย
กูต้องเยอะกว่านี้ไอ้สัตว์
เชี่ย ค่าหัวกูแม่งเชี่ยโคตรถูกเลยเชี่ย 5,000
ไอ้เหี้ยเออกูเยอะกว่านี้
แต่เราคือเราเด็กช่างไง
เออ
เราเด็กช่างเราก็ไม่ได้คิดว่า
เยอะกว่านี้
ไอ้เหี้ยมัน5,000นี่สมัยก่อนมันก็เยอะนะ
เออจริงเยอะนะเยอะนะอ่ะ
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
ทีนี้มาอีกเรื่องพี่แปง39ก่อนที่พี่แปงเข้าอินเนี่ย แก๊ง39มียัง
คือมีแล้วครับ
อิน39มีแล้ว
มีแล้วครับ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมก็เป็นเขาเรียก
พี่แปงทันพี่ดาป่ะ
ไม่ทันนะพี่ดาจบก่อน
แต่พี่ดาก็39
39ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
แล้วพอหมดพี่ดาแต่ก็จะมีคนเป็นพี่แปงแล้ว
ก็เป็นผมเป็นยุคผม เป็นยุคผม
เป็นยุคพี่แปงแล้ว
ครับ
ผมเนี่ย ได้สัมผัสพี่แปงตอนผมในที่นิดอน
อ่า
ได้คุยพี่แปงแล้วล่ะ
ครับ
หนึ่งอินเนี่ยสมัยก่อนรูแปงจะไม่ค่อยหนึ่งอิน
คือหนึ่งอินครับใช่
หนึ่งอินในดอนเขาเรียกว่าหนึ่งอิน
ใช่ครับใช่ครับ
จะนั่งอยู่หลังตลาดวินตาดาว
ใช่ครับ
เดินอยู่แถวนั้นน่ะ
ครับถ่ายตังค์แม่งเหรอ
สายตา <laughs> แล้วเพื่อนในเทคนิคดอนก็จะเยอะ
<laughs> เออใช่ครับ
แถวในดอนมันเยอะ ทีนี้รู้จักมานานชื่อเนี้ย ก็จะสัมผัสเจอจริงประสบการณ์ผมก็ผ่านมาที่เล่ากันช่องพี่แปงเดี๋ยวไปดูกัน
คือจริงๆอะผมมาอยู่ดอนเมืองเนี่ยผมจะชื่อหนึ่งอิน
หนึ่งอิน
หนึ่งอินแล้วก็ ถ้าในอินเนี่ยเขาจะเรียกลูแปง
อ่า
ในอินเขาจะเรียกลูแปง
อินเรียกรูแปงแต่คนนอกเรียกหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งอิน
ก็คือถ้าคนที่รู้จักกันจริงนะคือถ้าในดอนเมืองนะ
อือฮึ
จะเป็นเอ้ยหนึ่งอินด้วยต้องหนึ่งอิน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 แต่ถ้าเป็น
ครับ
ในอิน
ในอินเขาเรียกรูแปง
ในอินเขาจะเรียกลูแปงเพราะว่าลูแปงเนี่ยคือเป็นอาจารย์ตั้งให้
เป็นฉายา
ฉายาคืออาจารย์ตั้งให้ก็คือตอนนั้นสมัยตอนเข้าไปเรียนอิน
อ่าฮะ
ก็คือผมหยิกๆ แต่ยาวกว่านี้นะยาวกว่านี้ยาวกว่านี้ยาวประมาณเนี่ย
อ่ายาวกว่านี้ ฟูอ่ะ
ประมาณขนาดนี้ประมาณขนาดนี้
อ่าอ่า
ตัวเล็กๆผอมๆ
อืม อืม
ตอนนั้นน่าจะมา น้ำหนัก40
ฮะ
40ประมาณ40 หน่อย
ไอ้ โคตรเล็กเลยไอ้ตัวเปียกเลย
สี่ สี่อ่ะตัวนี้อ่ะผอมอ่ะผอมผอมผอมตอนนี้50นะ50
นี่ เออ เออ40อ่ะ
คือสี่ประมาณ40 40หน่อยๆอ่ะนะประมาณเนี้ย
โหยโคตรเล็กอ่ะ
ผอมเป็นแบบผอมแล้วก็แบบว่าเขาก็มองว่าแต่ในคำว่าลูแปงเนี่ย
อ่า
ลูแปงอินเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่จอมโจรนะ
อ่า
มันเป็นภาคของมือปืน
อ๋อ
เป็นคือจริงๆผมคือก็มองว่าไอ้มึงแม่งเหมือนมือปืนอ่ะ
เหมือนมือปืน
มือปืนก็คือไม่ใช่จอมโจรอ่ะ
ไม่ใช่จอมโจรเหมือนลูแปง
ใช่ แต่ผมไม่งงอาจารย์แม่งทำไมตั้งผมลูแปงงง
เออ
ตั้งแต่วันนั้นมานะ เขาเรียกผมเอ้ยมึงอ่ะ ชื่ออะไรบอกว่าผมชื่อนี้ครับชื่อหนึ่งอย่างเงี้ยบ้านอยู่ดอนเมือง
ชื่อหนึ่งครับ อ่า
มึงอะลูแปง
ลูแปง
เขาเรียกผมเอ้ยมึงอะลูแปงอาจารย์ใช้บอกเอ้ยมึงอะลูแปง
เออ
แล้ว ก็ ครับ
ไอ้เหี้ยครับลูแปงก็ลูแปง
แต่ เพื่อนทุกคนก็ตั้งแต่นั้นมาก็เรียกผมลูแปงนะ
ลูแปงมาตลอด
เรียกผมมาลูแปงลูแปงลูแปงแต่ก็
อ่าแต่คน
คือเอาพูดตรงนะถ้าเป็นดอนเมืองเนี่ย ใน
หนึ่ง
จะเรียกหนึ่ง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 
หนึ่งใช่ เลขหนึ่ง
คือบางคนเนี่ยบางคนเคยได้ยินเฮ้
อ่า เคยยิน
ยเฮ้ยลูแปงเฮ้ยลูแปงไอ้แต่จริงเฮ้ยมันชื่อหนึ่งไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกชื่อหนึ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่ ผมมาชื่อหนึ่ง
ลูแปงไหนวะแต่หนึ่งอินน่ะรู้ในดอนน่ะรู้แน่เออเพราะร้านตรงนั้นน่ะมันมีร้านยาดองมีร้านเราไปนั่งกินกันตรงนั้นเยอะนะประมาณนั้น
ใช่ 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 ใช่ใช่ เป็นร้านรุ่นพี่เป็นทหาร
ร้านลูกใช่พี่แปงอยู่ดอนเมืองเนี่ย
ครับ
เคยได้ยินชื่อว่า ในดอนเมืองมีอินต้องไม่มีชื่นถูกไหม
คือสมัยก่อนเป็นมันคือเขาเรียกว่าเมื่อ30 ปีที่แล้วดีกว่า
ใช่มีอินต้องไม่มีชื่น
ก็ มันเราปะทะกันหนักอ่ะ
โอ้โห
ปะทะกันหนักปะทะกันหนัก
หลักๆเลย
คือ
ก่อนเอ็กจะเป็นผมชื่อจำได้ชื่อพี่หนุ่ม
ถูกต้องครับหนุ่มกสบหนุ่มกสบจริงๆ
หนุ่มชื่น
คือจริงๆอะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเรียนขาสั้นนะ
อืม
ผมก็ตีกับหนุ่มชื่นกับเอสเอสขาสั้น
ใช่ เอสขาสั้นพี่ราเชน
คือ ราเชนไม่ตีราเชนเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันแต่ว่าราเชนจะอยู่กลุ่มพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
ลาโอ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
ยุคนั้นเขาพี่ราเชนเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ผมที่บ้านประชาแกก่อนก็อยู่ประชาชื่นอยู่แฟลตทหารบกตรงข้ามโรงแรมเวกัส
อ่า อ่าครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นพี่แปงกับพี่หนุ่มพี่แปงเรียนอินยัง
คือ ผมยังไม่เรียนอิน
แต่พี่หนุ่มเรียนชื่อแล้ว
เรียนชื่อแล้วถูกต้อง
ถูกป่ะเออเพราะซัดกับ
ซัดกันมาก่อน
พี่แปงก่อน
บางงั้นผมก็ไปเข้าชื่อแล้ว
เพราะติดนี่แหละติดเหตุผลนี่แหละ
นี่แหละแต่ถ้าไม่ผมไม่ตีกับหนุ่มกับเอสนะ
เข้าชื่อแล้ว
ผมก็อาจจะไปเข้าชื่อแล้ว
เออเข้าชื่อแล้ว
ก็คงไม่มีลูปังอิน
จะไม่รู้แปงอินวันนี้แล้วเออขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะ
เออ ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
พี่หนุ่ม ขอบคุณพี่หนุ่มชื่นด้วย
แต่พี่หนุ่มเขาเสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเสียไปแล้วทีนี้พอหมดยุคพี่หนุ่ม จะเป็น X
ก็คือจริงๆยัง
อ๋อยังไม่เป็น X
ไม่เป็นยังไม่เอ็ก
ยังไม่เจอกับ X
ก็เจออยู่ก็คือ X เนี่ยคือ X เนี่ยเขาเป็น
อ่า
พูดตรงนะ X เนี่ยเขาเป็นน้องของ
อ่า
อ้น
เฮ้ย อินเว้ย เฮ้ย ไปหน้าชื่นเว้ย ลงจอดเว้ยอินเว้ย เฮียอะไรแม่แล้วเหรอแม่แล้วเหรอ อย่าเสือกไอ้สัตว์อะไรทำไมมึงอย่าไอ้สัตว์ให้เพื่อนกูเกิดบ้างเอาไปถึงมีดอ่ะ
อ้นเนี่ยนะเขาไปสุงสิงกับเด็กกสบ เขาอยู่กับของหนุ่มชื่น
อ่า อ่า
ของเอสนะแล้วก็พวกหนึ่งโบแดงพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
พวกเด็กกสบ
ครับ
แถวบ้านดอนเมืองเขาเรียกว่าเด็กกสบเขาเรียกว่าเด็กบาง
อ่า เด็กเลยนะ
เด็กบาง
เด็กบาง
บางกสบ ทางนี้เขาอยู่โซน
อ๋อ
ตลาดกลาง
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 เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้มันสนิทกัน แล้วอันนี้ไอโซนเนี้ยแม่งจังหวะแม่งก็ไม่ถูกกับผมมาตีกันทะเลาะกัน
อ่า ก็คือมีพี่เอ็กซ์อยู่ในนั้นด้วยในแก๊งนั้น
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นเอ็กซ์ไม่อยู่
ใช่
ยังไม่ได้เรียนชื่อยังไม่เรียนชื่อ
อย่าง
แต่อยู่ในแก๊งนั้นป่ะ
ขาสั้นอยู่ขาสั้นอยู่เลยเรียน
ก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันยัง
อ๋
ขาสั้นอยู่เลยเรียนขา
อยู่ด้วยกัน
อ
สั้น ก็เด็กบางเขาเรียกทะเลาะกันตั้งแต่เด็กบางเด็กบ้านอ่ะเด็กบ้านทะเลาะกันตั้งแต่เด็กบ้านบ้านเออใช่
อ่าเด็กบ้านไอ้เหี้ยเด็กบ้านกับบ้านแม่งคนละ ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาเรียกคนละอำเภอคนละ
ใช่ถูก
อ่า
ตำบลไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยตัดเจอกันในงานวัดเออประมาณนั้นอ๋อ
ต้องถูกต้อง นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ทะเลาะกันเด็กบ้านนี่แหละ แล้วก็พอ มาเข้าเรียนใช่ไหม
หนึ่งเขาก่อนหนึ่งเขาเรียนอินก่อนเขาเรียน
แล้วนี่มาเล่นตีก่อน
เพราะว่า
แต่ก็ยังตีกันนะไม่เกี่ยว
อินก่อน
ตอนผมเรียนที่นิกดอนอ่ะผมเรียนที่นิกดอนเอ็ก
กัน
ก็จะได้ยินหนึ่งหนึ่งอินแล้วเพราะแม่งอยู่หลังวินตาดาว
อ่า อ่า หนึ่งอินหนึ่งเขา
ก็มัน
นั่งแดกยาดองอยู่เออ
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บค่าคุ้มครอง
ตัดสายตังไอ้
ถ่ายตัง
เก็บตังค์
เหี้ย
ถ่ายตังกินยาดอง
เก็บตังค์ ค่าคุ้มครองเก็บค่าคุ้มครอง
สายตังแดกยาดองไอ้สัส
<laughs>
เออ
<laughs> เก็บค่าคุ้มครอง
เออแล้วทำไมพี่เอ็กไม่เข้าชื่อน่ะ
ก็ตอนแรกเข้าดอนก่อนอยู่แถวบ้าน
อืม
ยังเรายังไม่มุ่งสาย
เอ็กก็ดอนถูกป่ะ
เข้าดอนครับ
ถูกต้อง
ดอนเก่าอ่ะ
มุ่งเ
บ้านอยู่ดอนเมือง
เออ
ราตอนนั้นเราเป็นเด็กแว้นแว้นเท่ามากกว่า
แว้นเราแว้นเลย
test รถอะไรกันอย่างเงี้ย KR Victor อะไรกันอย่างนั้น
แว้นเลย สมัยนั้น
สมัยนั้นใช่แล้วก็
ใครมี KR หล่อชิบหาย
ใครขี่วิกเตอร์
โอ้
เหี้ยหล่อชิ
KR เนี่ยหล่อ
สมัยก่อนเนี่ยที่ใครแม่งมี
บหายเลย โดน
KR นี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะ
เอาหน่อยเหี้ย
เออ
ข้างหลังหญิงมีต้องมีอ่ะ
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีอ่ะ
ผมอะโคตรเสียดายเลยผมสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มี KR
มีอะไรอ่ะ
ผมมีแต่จักรยาน
<laughs> สมัยก่อนโนวา
<laughs>
RS อีกอย่างนะเองนะ
นั่นมาก่อนไง
เออ
โนวาโนวา
โนวาแล้วอะ KR นี่
ใช่
NSR KR
ใช่
ใช่
Victor ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอยาก
ใช่
TZR
ได้ แม่ไม่ซื้อไอ้เหี้ย
VR นะ RTV
อ่า
จรวดทางเรียบ
อ่ะย้อนไปแล้วทำไมพี่เอ็กไม่เข้าชื่อน่ะ
พี่ชายเหรอ
พี่ชาย
พี่ชายก็เข้าไปเรียนดอนก็ เขาเหมือนแบบไม่ได้อยากจะเดินสายตีสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็อยู่ในกลุ่มเฉยๆ
อ๋อ อยู่ในกลุ่มหนุ่มชื่นเอาง่ายๆอ๋อแต่ก็ไม่ได้อยาก
อยู่ในกลุ่มใช่ครับ ใช่ ไม่ได้มุ่งไม่ได้มุ่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็มีเรื่องเขาก็ไปด้วยกันเขาก็เอาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
บู๊มากมาย เขาก็เอาอ่ะ เขาก็เอาอ่ะเจอกับ ลูกแปงเขาเอาอ่ะ
เขาก็เอาก่อน
โคตรแสบเลยแม่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็ตีกันมาก่อนแล้วผมว่าเป็นรุ่นน้องผมเป็นรุ่นน้องเขาอะไรเงี้ย
แต่เรารู้เรื่องราว
เรารู้เรื่องราวเราก็ตีกันเลยแหละเราก็โตทันกันนี่แหละอะไรเงี้ย
เออ ทานกันหมดอ่า
พอเราโดนไล่ออกจากดอนเราเลยเฮ้ย
เอ็กดอนกี่ปี 2 ปีโดนไล่ออก
ซองครับ ใช่ครับ
เรียกว่าทายด้วย
ทายทายทาย
เรียกว่าทาย
ทายเกรดเฉลี่ยไม่ถึง
เละ
เขียนไม่ถึง
ไม่เรียนดี
สมัยก่อนเนี่ยผม
เรียนดี
อยู่แม่งแต่โต๊ะสนุกอ่ะ
บอกไว้ก่อน เออจริงโตที่โต๊ะ
เอออยู่แม่งแต่โต๊ะสนุกอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยปี1 1.5ถูกป่ะเบส
ปีสองใช่ปีสองสองกว่า
ปี2 1.75
ประมาณนั้น
อันนี้เด็ก
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ถึง
เด็กดอนเหมือนกันเนี่ยโอ้คุยกันรู้เรื่องเนี่ย
เด็กดอน
ใช่
ผมแม่งไอ้เหี้ยเข้าไป2 วัน
ผมจะบอกให้ฟังนะ
แปลงไอ้สัส
ผมจะบอกให้ฟังนะผมไม่ไปสอบดอนนะ
เขาไม่รับ
ไอ้นี่แม่งลอกผมมา10 คนแม่งได้เรียนหมดเลย10 คนแต่ผมแม่งเขามาถึงเลยแม่งกาหัวสีแดงเลย
ไม่รับมึงหรอก ไม่รับมึงหรอก
ไม่ต้องมาฟังผลนะไม่ต้องมาฟังผลไอ้เหี้ยผมงงเลยเหี้ยแม่ง
มึง ไม่ได้เข้าแน่นอน
คือกาหัวผมว่าสีแดงอ่ะบอกว่าไม่ต้องมาฟังผลนะพูดอย่างเงี้ยเอ็กแม่งโคตรแบบ ไอ้เหี้ยปวชเราก็ไปสอบด้วยปวสกูก็ไปสอบ
อ่า
ไม่เอาสักอย่างไม่รับกูสักเรื่อง
ไม่ รับ
เขาไม่รับ
เออเหี้ยแม่งไม่เข้าใจ
เขาเป็นโรง รัฐบาลไงเขาเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ถูกรัฐบาลตอนสมัยก่อนมีควายด้วยนะดอนนะ
ใช่
เลี้ยงควายในนานะสมัยก่อนโคตรกันดารเลย
โอ้ยเลี้ยงปลาในนาด้วย
เออมันมีควายนะเอ็กซ์ว่าในโรงเรียนอ่ะมีควายนะเว้ย
โรงเรียนมันใหญ่อยู่นะโรงเรียนเขา
เออ
แม่ง
ใหญ่นะ
กว้างกว้าง
โคตรใหญ่เลยโคตรกว้างเลยมีช่างแว่นตาด้วยยังงงเลย
สนามบอลให้ดอนแม่งเท่าโรงเรียนชื่นกูอะ
เออใช่
เออ
กว้างมากเลย
จริงไอ้เหี้ยโคตรกว้างเลย
โคตรกว้างเลย เฮีย
อ่ะเอ็กซ์ไปที่โดนทายจากดอน2 ปี
ครับ
ในหัวเลย
ในหัวเลยเกลียดไอ้นี่
ในโรงเรียนแรก เริ่มแล้ว
ไม่เรา โดนทายปุ๊บเราก็มีความชอบชื่นอยู่แล้วด้วย
ในหัวมีชื่อแล้ว
มีชื่นอยู่แล้วไม่มีบูไม่มีกนกไม่มีโดยอินนี่
แล้วตอนนั้นในดอนมีชื่อบ้างไหม
ไม่มีเลย ในดอนตอนนั้น
ก่อนที่เอ็กเข้าชื่อน่ะ
รุ่นของหนุ่มเนี่ยเขาออกไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่เหลือใครเลยรู้สึกว่าในดอนเนี่ยจะเหลือไอ้ดำพังอยู่คนเดียว ดำพังอยู่
ที่เป็นชื่น
ที่เป็นชื่นแต่ดำเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่ดอนหรอกเขาไปอยู่กับพวกรังสิตไปอยู่กับพวกบาสพวกหมึกพวกนาย
อ๋อ
เขาก็จะไม่อยู่เราอะ ให้แหลมพาไปสมัครก็คือกลางเทอมของรุ่น14ก็คือไปสมัครโดยที่เอาเพื่อนอีกคนนึงเป็นรุ่นพี่ไปเป็นผู้ปกครอง
อืม อืม
แม่ไม่รู้เลยว่าโดนทายจากดอนใช่แอบไป
แอบไปเออ ไอ้เหี้ย
ไปเรียน
เอาเพื่อนไปผู้ปกครอง
ไอ้เพื่อนผู้เพื่อนอะแก่กว่ากัน6-7 ปีอะก็เลยดูโต
ก็เพื่อนกันเออ
แต่มันดูโตกว่าก็เฮ้ยไปเป็นผู้ปกครองกูหน่อยไปจ่ายค่าเทอมแบบผ่อนด้วยโรงเรียนเราผ่อนได้
ผ่อนได้
จ่าย
เออใช่มี
จ่ายใช่
1,000 2,000ก่อน
จนกว่าจะสอบเสร็จถึงจะ
ใช่
ถึงจะนี่ได้
นั่นแหละ แล้วก็ไปเข้าชื่นเหตุผลที่เข้าชื่อหลักๆเลยก็คือเพราะเราไม่ชอบอินณเวลานั้น
นี่เหตุผลเลยเหรอ
เหตุผลหลักเพราะเราไม่ชอบอินไง
แล้วอินไปทำอะไรให้อะเอ็กตอนนั้น
ก็พวกเขานี่ไง
อ๋อที่แม่งกูต้องตีเรา
ผมเล่นเองอะผมเล่นเอง
อ่าถ้าเรา
อยู่ในตอนไอ้เหี้ย
คือเด็กบ้านเนี่ยเด็กบ้าน
ไปเข้า ถ้าเราไปเข้าโรงเรียนอื่นน่ะ
แม่งฟัดกัน
ที่อยู่สายนอกนอกจากดอนเมืองแล้วอะอย่างในดอนเมืองเราเป็นเด็กบ้านเราไม่กลัวอินอยู่แล้ว
ไม่สนอยู่แล้วเออไม่สนอยู่แล้ว
เราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่กลัวกันอยู่แล้วเราไม่กลัวกันแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกนอกโซนพื้นที่ไปปุ๊บ
ไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเราไปเรียนสมมุติไปเรียนโรงเรียนที่ ดิวิชั่นไม่ถึง
คู่ฟัดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้คู่ไม่ได้คู่ไม่ได้เราตายนะ
เออ เละ
ถ้าเราไม่ไปเรียนที่โรงเรียนที่ฟัดไหว
ถูกถูกถูก
ถ้าไปเรียนที่อ่อนกว่ามันฟัดไม่ไหวมันเสร็จแน่
ไม่ไหวเว้ย ก็เลยชื่น
เราก็เลยเลือกชื่น
นี่แหละคู่พระการ
เราเลยเลือกชื่นครับ
ก็เลยไปสมัคร
เราสมัครชื่น
เอาเอาเพื่อนรุ่นพี่แล้วกันนะ
ไปใช่เพื่อนพี่
ผู้ของให้กูหน่อยสัตว์เต็มให้กูหน่อย
ใช่ ใช่
ผ่อนค่าเทอม
ผ่อนค่าเทอมเอา
แม่ยังไม่รู้ที่บ้านไม่รู้
แล้วก็ แม่ไม่รู้แล้วก็มีเหตุแถวบ้าน ตีกันโดนจับตำรวจถามเรียนที่ไหนบอกเรียนประชาชื่นแม่บอกมึงไปเรียนแต่เมื่อไหร่วะ
อืม อ่า ฮะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูเห็นมึงไปเรียนเทคนิคดอนอยู่
มึงสมัครเมื่อไหร่เนี่ย
เออบอกมึงไปเรียนเมื่อไหร่วะบอกอ๋อไปตั้งแต่กลางเทอมแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนนั้นก็ใส่ช็อปออกมาจากบ้านปกติไม่ได้ใส่ช็อปดอนแล้วดิ
ช่วงแรกอ่ะเราใส่ชุดนอกไปเฉยแม่และแม่เขาทำงานด้วยเขาออกตั้งแต่เช้า
อ๋อ ไม่ได้ค่อยเช้า
เขาออกตั้งแต่เช้าแล้วบางเราใส่ชุดปกติชื่อเราออกบ่ายเขาแม่ก็ออกเช้านึกว่ามึงไปเรียนปกติอะไรเงี้ยแล้วเราไปเรียนชื่อแล้ว
ใช่ ชื่อเราบาย เออชื่อเราบาย อ๋อ ไอ้เหี้ยเนียนไว้
ไปเรียนชื่อแล้วมาโดน
<laughs> แม่งเนียน ถ้าไม่โดนจับก็ไม่รู้เลยสัตว์
มา ถ้าไม่โดนจับไม่รู้ไปโดนจับไปยกพวกตีกันไปโดนจับ
เออ พอเข้าชื่อปุ๊บตั้งเป้าเลยป่ะ แต่แปลง
มันไม่ต้องตั้งอยู่แล้วมันเป็นอัตโนมัติมัน auto อยู่แล้ว
มันเจอกันไม่ได้
มันออ
แล้วพี่แป
อยู่แล้ว
งรู้ยังว่าเอ็กเข้าชื่นตอนนั้นรู้ยัง
รู้แล้วแต่
ช่วงแรกอะไม่มีคนรู้เลยว่าผมอะมีความ
ตอนแรกอะรู้ว่ามันเรียนดอน
อ่า
เออ
รู้ว่ามันเรียนดอนแล้วมันโดนทายแล้วมันออกไปเรียนชื่น
เออ
เราก็รู้ว่ามันเรียนชื่นแล้วเพราะว่าจริงๆอะพูดตรงนะเด็กแถวบ้านมันแหละ
เออ
สาย
มันก็น้องเรา
สายสาย
ไอ้
มันจะ
สาย
เหี้ยไอ้สัตว์
คอยมารายงาน
สายสาย
อ๋อส่ง
เฮ้ย
เมื่อก่อนอ่ะ
ปล่อยสายไว้นะ
เมื่อก่อนมันมีเด็กเพื่อนเราอยู่ซอยบ้านเขาเพื่อนเขาอยู่ซอยบ้านเรามัน
เออ
อ่ะ
มี
มันรู้หมดอะ
ใช่ใช่ใช่รู้หมด
รู้หมดอะว่าเคลื่อนไหวว่ามึงยังไงมึงเรียนที่ไหนมึงอะไรอย่างงี้เรารู้หมด
เออเออ
ปุ๊บเราก็รู้หมดทุกอย่างว่าเอ้ยมันเคลื่อนไหวยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เออ
เรารู้หมด ขนาดพูดตรงๆนะขนาดตอนมันบวชเป็นพระเนี่ยไอ้ลูกน้องลูกศิษย์มันเนี่ยมันก็น้องผมเองอ่ะ
ใช่เออ เออ
อยู่ซอยบ้านมัน
อ๋อที่มันสะกิดเอ็ก
อยู่ซอยบ้านผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง
อ่าอ่า
ไอ้นี่บอกเอาไปเอาปืน
เอาปืนให้กูหน่อยที่เอ็กบอกเอาปืนให้กู
อ่ามีใช่ก็
แน่
ไอ้สัตว์กูบวชอยู่พกปืนไอ้สัตว์
และมึงรู้ป่ะพอมึงบอกให้ไม่เอาปืนเสร็จปุ๊บมันบอกว่าไงป่ะ พี่หนึ่งพี่เอ็กพกปืนอยู่นะ
พกปืนแล้ว
ไอ้เหี้ยที่
พกปืน
กูรู้กูถึงมายืนเท้ายืนมากอด
ไอ้เหี้ย
ยืนรอมึงบนสะพาน
ยิงกูต้องตีนอ่ะ
ยืนกวนตีนอ่ะรู้แล้วเพราะน้องมันบอกพี่
เพราะเด็กเด็กวัดเรามันมาจาก
แต่เอ็กพกปืนบิณฑบาตจริงป่ะ
พวกจริงดิ
จริงเลยเหรอเหน็บเลยเหรอ
จริงดิ ใส่สบงมันจะมีเหมือนเข็มขัดใช่ไหมล่ะก็เราปืนเราก็เป็นซองซองเหน็บ
สบงอ่ะเออเออ อ่ะฟึบเลยแล้วก็เดินบิณฑบาต
เหน็บได้อยู่แล้วไง ใช่แล้วก็จีวรคลุมทับอะ
เฮียสุดตีนเลย
ก็
สุดตีนเลย
ไอ้ลูกศิษย์มันอะลูกศิษย์มันแม่งอยู่เลยบ้านผมไปหน่อยอยู่ตรงต้นโพอะเห็นป่ะ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปั๊กอะ
เออเออ
ไอ้ปั๊กบอกพี่ หนึ่ง
เออครับ
พี่เอ็กเขาพกปืนนะพี่
พกปืนแล้วมึง
บอกเออกูรู้แล้วโอเคจบ
ไอ้เหี้ยมีสายรายงานด้วยไอ้สัตว์
อ่า
คือเอ็กเดินบิณฑบาตต้องผ่านบ้านแปง
<laughs> ทุกวัน4 เดือนอะ
ต้องเดินเส้นนั้นเลยเหรอ
4 เดือนทุกวัน
เลี่ยงก็ไม่ได้เหรอ
เลี่ยงไม่ได้ เพราะมันเป็นทางหลักที่เราต้องเดินเรา
อ๋อ คือการบิณฑบาตของพระเนี่ยเขาจะมีสายของเขา
อ่า
ใช่ครับ
ถูกป่ะเอ็ก
เขาเนี่ย
ใช่
เอ็กก็จะเสือกไปโดนสายบ้านจะแปลงพอดี
เขา
มันเป็นบ้านเขาก็สายบ้านผมไม่ห่างกัน
อ๋
ไม่ห่างกันเออ
ต้องบอกแบบนี้ต้องบอกแบบนี้เวลาบวชผมต้องไป
อ
คือ
บินที่บ้านตัวเอง
อ่ะถูก
และทางขากลับต้องผ่านบ้านเขา
ต้องผ่านเขา
ต้องเลาะกับชายคลอง
ใช่
ไอ้เชี่ยไม่มีไม่ได้นะ
แล้วกลับหลังวัดไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เชี่ยไม่ได้
วันดีคืนดีแม่งเมาหน้ามืดขึ้นมาทำไงอันนี้มัน
เออ ไม่แต่จริงๆพี่แบงค์ก็บอกไอ้เหี้ยพระเราก็เกรงใจ
เกรงใจ
เข้าใจแต่ก็
เออ
ถ้าเล่นพระวัน
คือ
เราก็ไม่รู้หรอกไอ้สัตว์ว่ามึง
นั้น
มันเคยมีประเด็นไงก็เพื่อนเขาอะเข้าไปกวนผมในวัดแหละจริง
จริงป่ะ
อ่าจริงจริง
จริงเพื่อนเขาเข้าไปกวนผมในวัด
เจ็ดเป็ด
ไอเปิ้ลไอเปิ้ลไอเปิ้ลกับไอออส
เพื่อนเขา
ไอเปิ้ลกับไอออส
เราเป็นพระอยู่นะ
ใช่เขาก็ใส่ช็อปเข้าไปกวนสตรีเราเนี่ยแหละ
เหรอ
เออเอาเปล่าเอาเปล่าหลวงพี่เอาเปล่า
ท้าต่อย
เย
อะไรเงี้ยมันก็ไม่เรียกหลวงพี่หรอกเอาเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าก็มึงก็เอากูก็เอาอ่ะไอ้สัตว์
้ เอากูเอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มึงเอากูก็เอาอ่ะเออมึงลองเอาทำกูกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไอเปิ้ล
ไอ้เหี้ย
ไอเปิ้ลไอเปิ้ลตายไปแล้วไอเปิ้ล
จะตายไปตายทั้งสองคนแล้วไอออสก็ตายไปแล้ว
ตายตายทั้งสองคนไอออสก็ตายทั้งคู่ตายทั้งคู่
อ๋อเสียไปแล้วเสียไปแล้ว อ่ะทีนี้พอเอ็กเข้าชื่น
ครับ
ก็ต้องเอ็กมีคนเดียวดิในดอนอ่ะ
รุ่น14อ่ะมีผมคนเดียวนอกจากดำพัง
ดำพังนี่คือไปไปมา
เขาไปไปมามาเขาอยู่โรงรังสิตอยู่แล้วดำพังในบ้านเขาอยู่ใกล้ผม
ไม่ ไม่ได้เป็นหลักแล้ว
ใช่มีผมคนเดียว
มีเอ็กคนเดียว
มีผมคนเดียวเลยแล้วเราไม่มีไม่ยังไม่มีปืนตอนนั้น
ยังไม่มี
พกมีดดาย่าอะไรอย่างงี้ปกติ
ปกติ แล้วคนเดียวเลยไอ้เหี้ยในดอนที่มีชื่น
ก็ ใช่ ก็ไปเรียนได้สัก2 เดือน2 เดือนยังไม่ครบเทอมอ่ะเราก็คิดว่าไม่ไหวไว้ยเดี๋ยวกูรอลงเทอมรอลงเทอมหน้าดีกว่าเผื่อจะมีเพื่อนใหม่
อ่า <laughs> เออ เพื่อนเลย
คือเพื่อนในดอนไปสมัครใหม่เพิ่มแล้ว
เออเออ
พอลงอีกเทอมหนึ่งก็มีเข้าไปประมาณหกเจ็ดคน
เอาแล้วเยแค่
มีใช่มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
ใช่
ก็คือ
หลังๆมี
พอ
เพื่อนเอ็ก
เยอะ
ลงเทอมพอลงเทอมอีกเทอมหนึ่งมาเป็นรุ่น15เนี่ยมันจะมีเพื่อนเข้าไปเสริม
อ๋อเท่ากับ X อยู่14 ก่อน
14 ด้วยใช่
แล้วก็มาเรียน 15
มา 15 ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เพื่อนทีนี้15เอาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ 15 15 มี 15มีตัวเสริม
เอาแล้ว
มาหก
แต่
ทีนี้
เจ็ดคน
จริงอ่ะผมจะบอกให้ฟังมันกลับกันรู้ว่า
ทำไมอ่ะ
ตอนผมไปเรียนอินนะ
อืม
มากชื่นมากเต็มเลย
ใช่ใช่มันสลับกันมันสลับกัน
เหรอ
เออ
รุ่นแปงที่เขาแปงเขาไปเรียนอินอ่ะชื่อในดอนแม่งเยอะ
บึ้มเลย
เยอะมากเลย
รุ่นหนุ่มเนี่ยเยอะ
เยอะมาก
มีพี่ราเชน
มีพวกราเชนมี
เยอะ
พี่ลาโอ
เยอะเลยล่ะ
ลาโอ
อ่า
เยอะมากเอาโอก็อยู่
แต่ลาโอเนี่ย เขาจะอยู่คำว่าดอนเนี่ยมันกว้างลาโอเนี่ยเขาจะเลยดอนไปหน่อยหนึ่งเขาไปอยู่
เอนิทรเพนิทร
อ๋อ
ถึงธนินทร
ออกเอนิทร
โอ้โหแต่ก็ยังเป็นชื่ออยู่ในดอนแล้วกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอที่ดอน
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อในดอนในดอน
มันความหมายในดอนคือในดอนมันละแวกนี้ธนินทรเนี่ยมันเลยออกไปในโซนที่
มันเลยไป
อ่าอ่า
มันเป็นหมู่บ้านถนนใหญ่ตรงวิภาวดีแล้ว
อ๋อคือถ้าปัจจุบันนี้เป็นโลโก้โรสตรงขึ้นไป
ใช่
ใช่
ถูกป่ะโลโก้โรส
แล้ว
ไม่
ตรงขึ้นไป
คือเราไปไม่
วิภาวดีดิ
ถ้าเกิดเด็กดอนเนี่ย
เอาวิภาวดีเออ
อ๋อวิภา
มันจะไม่ถึงกันโ
ไม่ถึง
อ๋อโอเค
ซนอะมันจะเที่ยว ละแวก
น่ามันคนละ
โอเค
อ่าครับ
โซนกัน
คือดอนอยู่กลุ่มนี้
อ่า
ดอนเนี่ยวงนี่คือดอนเนี่ยคือเลยไป
คืออันนี้อยู่นี่หมู่บ้านนี้
มันนอก
แต่เขตพื้นที่ดอนเมืองไหมพื้นที่ดอนเมืองแต่ไม่ได้เที่ยวในละแวกใช่
พื้นที่ดอนเมืองเขตดอนเมือง ไม่ได้โซนนี้
เขา
ครับ
โอเค
เรียกว่านอกดอนเมือง
นอกดอนนอกดอน
นอกดอนนอกดอน
อ๋อแต่ถ้าหนุ่มชื่นอยู่ในนั้น
ดุมชื่นอยู่เลยดุมชื่นอยู่ป้ายไอ้นี่เลยตาดาวเลย
อยู่
ตาดาวเลย
ไอ้นี่ไงยาดองไง
อย่าดองเลย
ยาดองเลย
เออ
ตาเรือดองเลย
ใช่
ตรงข้ามไปร้านยาดองอ่ะ
เออเอาทีนี้พอ X 15 มีเข้าอีกประมาณหกเจ็ดคน
ครับ หกเจ็ดคนได้หกคนได้
ในดอนเพื่อนกันเลย
ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยสักคน
อ๋อแม่งไปเข้าอยู่ดีแม่งอัตโนมัติ
ไปเจอกันในโรงเรียนใช่ไปเจอในโรงเรียน
อ๋อตอนนั้น X 29ยัง
29ตลอด
แล้วตอนเอ็กก่อนเขาชื่อมีแก๊ง29ยังชื่อมี29ป่ะ
มี 29ไงก็พวกหนุ่มก็คือ 29หมดลาโอก็คือ29หมด
อ๋อ แล้วตอนนั้นเอ็กกับตอนเรียนคนเดียวก่อน14 กับ29
กับ 29กับแก๊ง
มีแก๊งแล้ว
มีแก๊งรังสิตไง
แต่ถ้าโดดลงดอนเมืองก็จะเป็นเอ็กคนเดียวไอ้สัส่
คนเดียวเลยใช ถ้าลงผมจะมีป้ายลงป้ายดอนใหญ่คือป้ายสนามบินเนี่ย
เออ เออ
จะเป็นของอินเขา
เออ
ผมจะลงก่อนป้ายอินหนึ่งป้าย
อาจจะมีป้ายชื่อพระอินทร์อะไรเรารู้กัน
อ่าป้ายอ่านรถไฟ
ป้ายสถานีรถไฟแล้วผมก็จะเดินเข้าบ้านผมบ้านผมอยู่หลัง
อืม
แล้วถ้าเลยไปก็จะเป็นดอนป้ายดอนเมือง
สถานี ก็
ดอนเมือง
ก็จะเป็น
ตายแน่ถ้าลง
อะไม่ได้ไม่ได้
ตายแน่
ไปลง
นึกว่าป้ายอินแล้ว
แล้วถ้าผมลงไปคนเดียว
มาอินแล้ว
ป้ายอินแล้ว
ตายแน่
เละแน่ไอ้สัส
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
คือจริงๆอะสมัยก่อนเนี่ยเอาพูดตรงนะแก๊ง29เนี่ยถือว่าแก๊งใหญ่เหมือนกัน
โห
แก๊งใหญ่
นะเยอะ
แข็ง
แก๊งใหญ่
นะเยอะ
โป๊กเลยชื่อนี่
แก๊งใหญ่
มาก
แข็งโป๊ก
แก๊งใหญ่ของแน่น
แม่งมาจากอ่ะ
ลอง66ก็29นี่แหละ
ผมจะบอกให้ฟังว่าอะไรว่า
ใช่ครับ 29 39 66
ใช่
แม่งมาจาก รัตนโกสินทร์หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปี
200 ปีอ่ะ
อืม
ใช่ใช่เขารวมตรงนั้น
มาตรงนั้นมาก็
เขารวมมาตรงนั้น
20-30 คน20 กว่าคน
เหี้ย เยอะจริง
มาเพียบเยอะเยอะมาก
เยอะจริงยิ่งยุค X มันโคตรเยอะอ่ะ29แม่งเยอะมาก
เยอะมาก 29เยอะอยู่
ใช่
เพราะแม่
ก็ของเยอะ
29เยอะ
งสุดไปรังสิตไปอะไรนะเอ็กนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเยอะชิบหาย
แต่จริงๆอะสมัยก่อนเนี่ยคือ อ่ะพูดตรงเลยนะคือเราเขาเรียกแบ่งป้ายลง
แบ่งป้ายลง
แบ่งไปลงแบ่งไปลง
แบ่งป้ายลงแบ่งป้ายลงไอ้ป้ายเนี่ยรู้ว่าป้ายของผม
เออ เออ
มันจะไม่ลงมันจะไปลงก่อนป้าย
ป้าย อ่า ผมก็ไม่รู้ลงไม่ได้มันลงได้ไงอ่ะ
อ่า ลงไม่ได้ลงก็ตาย
ลงได้ไงล่ะ
มัน
ลงไปตายเลยนะ
ลง
ถิ่นใครถิ่นมัน
โดนเนี่ยลงมาเนี่ยต้องผ่าน
แต่เขาก็ไม่ลงป้ายเรา
เออเขาก็ไม่ลงของ
เออ
เขาไม่ลงป้ายเราเหมือนกัน
เรา
ลงมาเนี่ยมันต้องเดินผ่านกู
เออ
เออ
เจอกูแน่เออ
มึงเจอกูอ่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ลงป้ายผมเนี่ยเขาก็ถ้าช่วงจังหวะเจอกันมึงลงมากูก็แน่นอ่ะ
ถูกต้อง
กูว่าแน่นอ่ะกูพร้อมอ่ะเออเออแล้วตอนนั้นเอ็กจริงป่ะที่บอกว่าในดอนมีชื่อแล้วไม่มีอิน
<laughs> มึงลงมากูก็แน่นอ่ะ เออ มัน
คำพูดเนี้ย
มันไม่ได้เชิงเป็นคำพูดหรอกครับมันรู้กันโดยอัตโนมัติว่าถ้าเราเจอกันเนี่ยถ้าเราเจอกันมันต้อง
เจอกันไม่ได้เจอกันไม่ได้
เออ
พังกันไปข้างหนึ่ง
สุดตีนอ่ะ
มันต้องพังไปข้างหนึ่งครับ
สปาร์กอ่ะ
หรือคือเด็กๆมันก็เลยพูดว่าในดอนมีชื่นมันไม่มีอินมีอินไม่มีชื่น
ต้องไม่มีอินมีอินต้องไม่มีชื่น
ใช่
อ่าใช่
ประมาณนั้นมันเราไม่ได้เป็นคำ
มันสปาร์กไง
เออ
พูดของเราเองอะไรเงี้ย
แล้วนอกจากแปงแล้วอินคนอื่นเอ็กรู้จักป่ะ
รู้จักก็เล่นหมดแต่ก็คือก็เล่นกันหมดแต่ก็คือมีบางคนที่เป็นเพื่อนผมเคยตอน
ก็ไม่เล่น
มีเพื่อนเป็นอินด้วยเหรอ
มีเพื่อนมีเพื่อนไอ้น้องเช้าไอ้น้องเรียนที่นิดอนมาก่อนแต่ก็มันไปเรียนอินมันเหมือนแบบว่าโดนไล่ออกไปปีสามหรือปีสองอะไรเงี้ยจำไม่
เออ เออ จากดอน
ผมก็สนิทกับมัน
อ่า
ผมก็ มันยังไม่รู้ตอนแรกอะมันยังไม่รู้ว่าผมอะเข้าชื่นตอนกลางเทอมช่วง14
ตอนกลางเทอม
ผมก็ถามไอ้น้องหาปืนให้กูบอกดิ เอาอีโบะก็ได้800 บาท 700-800เมื่อก่อนเขามีขาย
อ๋อ เออเออเออ แต่ก่อนหลักร้อยหลักร้อยไอ้สัส
เมื่อก่อนปืนบอกว่า
ซื้อเป็นขนมเลยเราอ่ะเออ
เอาอีโบะก็ได้เอาสัก800อะไรเงี้ย
เออ
ยังบอกเออเคยแค่เดี๋ยวที่หน้ามึงเอานัดกันดีเลย
เออ เออ
พอวันนัดเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหามันที่บ้านในซอยบ้านมันนะ
เออ
เฮ้ยได้ยัง ไม่ขายแล้วไอ้สัตว์มึงไงไปเรียนชื่อมาไอ้สัตว์จะไม่ยิงพวกมึงไง <laughs>
สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้องไอ้น้องบอกกูไม่ขายให้แล้วไอ้เหี้ยมึงไปเรียน
กูไม่กัน คือเราตั้งใจเอาปืนไปยิงอินเลย
อาจจะไปยิงอินแต่ไปซื้ออิน
แต่ซื้อจากปืนจากอิน
<laughs> แต่มันรู
แผน้เอ็กแม่งเจ๋งเลยไอ้สัส
ก่อน มันรู้ก่อน มันรู้ก่อนแต่มันรู้ก่อนมันบอกกูไม่ขาย
รู้ก่อน
คือ
แต่ไม่เล่นกันนะแต่ก็คือกูไม่ขายให้แล้วไอ้เหี้ยมึงไปเรียนชื่นอะไรเงี้ย
เออ เออ แล้วพี่แปงมีเพื่อนเป็นชื่อป่ะ
มีครับ
มีเหมือนกัน
มีก็อย่างราเชนก็เป็นเพื่อน
อ๋อวิลาเชียเป็นเพื่อนพี่แปง
ราเชนแล้วก็ แล้วก็ หลายคนอยู่ไอ้ดิด แล้วไอ้ดิด ก็เป็นเพื่อนที่เรียนชื่น
เออ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่รัตนโกสินทร์200 ปี
อ่า
ก็เป็นเพื่อนอยู่หลายคนอยู่
อืม
เยอะอยู่หลายคนอยู่
คือสมัยก่อนนะพวกเราอ่ะถ้าเป็นเพื่อนกันเราจะไม่เล่นกัน
ไม่เล่นกันไม่เล่นกัน
ถูกต้อง
แต่เพื่อนของมึงอ่ะ
ก็
กู
โดน
แล้วแต่ใช่ก็ว่าแล้วแต่
เอา แล้วเราบังกันได้ป่ะเอ็กพี่แบงค์
บังได้ไหมบังได้ผมเคยเจอบีไอบีไอบีอินอ่ะบี
อืม
อ่าอ่า
เราอ่ะ
อืม
ผมอยู่บนพานลอยประมาณ6 คน
ชื่นหกคน
สะพานลอยที่ผมจะไปเรียนเนี่ยผมเดินออกมาเดินบนพานลอยไอบีแม่งเปิดประตูแอร์พอร์ตอ่ะ
ที่จะเข้าโรงเรียน
อืม
พานลอยแอร์พอร์ตอ่ะ
อ่า
เปิดประตูมาเจอกูอ่ะ
อ่า
คือไอสัตว์จะถอยดีหรือจะอะไรดีอ่ะคือ
ไอ้เหี้ย
เราก็ ไปมึงไปเราก็แกล้งหันหน้าไปทางอื่น
นั่นคือเพื่อนเรา
เพื่อนเราแกล้งหันหน้าไปทางอื่นว่าเดินผ่านไปก่อนเลยอะไรเงี้ยให้มึง
อืม ถ้าเป็นกูอะเปิดมา
เรียบร้อยเด็กสัตว์
ถ้าเป็นรูปแปงอะ
มี
ไอ้
มึง
อยู่สองทางให้มึงเลือกว่ามึงจะนอนตรงนั้นหรือมึงจะวิ่งเข้ากลับไปที่เดิม
เหี้ย ไม่มีทางเลือกให้กูบ้างเลยไอ้สัส
คือ เปิดประตูมาปั๊บ
ไอ
เออ
ไอ้เหี้ยชื่น
บีเปิดตูมาเจอเราแล้วมันก็ใจดีสู้เสือมันก็เดินสวนเราไปมันคงนึกในใจว่า
เออ
ไอ้เหี้ยมันจะทำกูหรือไม่ทำแต่
เออ
ไอ้
เรา
ใช่
เหี้ย
ก็ไม่ทำ
นี่คือความเป็นนักเลงสมัยก่อนนะพวก
เราก็เลยเรา
ใช
เรา
่
ไม่ทำ
ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเล่นแม่งเลยสัตว์
เรียบร้อยดิ
เละไง
ถูกว่าเอ็ก
เละ
ไอ้วันที่ผมโดนที่เสาลีนั่นแหละโดนสะกิดไงแล้วไม่งั้นวันนั้นคงไม่โดน
อ๋อ
แอปเปิล
ไอ้
สกิล
เออที่โดนหัวเข็มขัด
เปิ้ลสะกิด ไอ้เปิ้ลที่ไปป่วนในวัดเนี่ย
ไปที่ไปท้าต่อยอะไปท้าต่อยในวัดเลย
คืออ๋อ
แต่มันไม่ได้เป็นคนทำเราที่เสาลีมันสะกิดเพื่อนแล้วมันขึ้นรถไปก่อน
เออ สกิลให้มาเล่น
ไอ้นั้นไอ้เหี้ยชุดนอกด้วย
ชุดนอกไปรับแฟน
ไปรับแฟน
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยในชื่น
แต่แม่งถ้าเกิดมันไม่สะกิดก็อาจจะโดนเช็คได้เพราะเราใส่บทแดง
อืม
เป๊ะ
เราใส่บทแดงวันนั้นใช่
นะ จริงใครแต่ก่อนนี่บทแดงแม่งไม่ค่อย
แต่ไปเดินมามึงคลองมาทุกไฟไม่เคยโดนเช็คเลยนะ
ไม่โดน
เราก็เดินเนียนๆกับแฟนเราเนี่ย
บทแดง
บทแดง ไปถึงแม่งเดินมาเจอกันพอดีเลยป้า
เออ
เหล้ายังไม่กระดกสัก
ไอ
ก็ต้องใส่
แก้วเลยเรียบร้อย
สัตว์ เอาเลยเล่นกันจนชิบแปงจบอินก็ยังเล่น
เล่นเล่นเล่นผมจบชื่นก็เล่นอยู่
เล่นเล่นเล่น เล่นอยู่เล่นอยู่
ก็ยังเล่นอยู่
เล่นอยู่
เล่นอยู่